ไม่ตลกกับลุงนะ
<laughs> ลุงตลกแกอ่ะทำไมดับง่าย
หรอก็ดับไปดิแต่ผมไม่ตลกเลย
<laughs> เออแต่แกก็ดับใช่ไหม <laughs> ก็ลุงต้องตลกสิลุงชนะอีกแล้วอ่ะ
หรอ
ปิดไมค์อ่ะ ส่วนตัวเอามากไงก็เลยต้องปิดไมค์
งั้นเหรอ
ดับนะแบบเนี้ย ใช่แล้ว <laughs> ก็ถือว่าดับไปหนึ่งแมตช์นะครับลุงเนี่ยไม่เคยปิดไมค์เลยเมื่อกี้เถียงกับแฟนก็ไม่เห็นปิดเลย ส่วนตัวงั้นหรอ
งั้นเหรอ
ส่วนตัวงั้นหรอ <laughs> ไม่มีหรอกของแบบนั้นอะไม่ใช่แกซะหน่อยปิดเปิดปิดเปิดรัวๆอยู่นั่นแหละ หรือไม่ก็ออกห้องหนี <laughs> ปิดปิดไมค์หนีทำไม <laughs> จริงๆนักด่าคนก็ไม่น่าดิ่งลงเหวขนาดนี้นะ ด่าคนมาเยอะแล้วไม่ใช่หรอ
ผมว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันน่าจะเป็นอย่างนี้
หาแก
ผมว่าแบบไม่อยากจะคุยด้วยแล้วครับ
อ้าวทำไมอ่ะงอนลุงหรอ
ผมไม่ได้ท้าชนไม่
ก็ <laughs> แต่ดับไงแกถึงจะไม่ได้ท้าชนลุงอ่ะแต่แกก็จะเอานิสัยคนแพ้มาใช้กับลุงไม่ได้นะ
มันนี่อะไรกัน แล้วทำไมต้องว่า ที่ใส่คนแพ้คืออะไร
หรือว่าแกไปติดนิสัยจากพวกมันมาแกก็เลยต้องปิดเปิดไมค์หนีเนี่ย ปิดหนีเฉย
ทำไมต้องเปิดตลอด
เออทำไมอ่ะแกกลัวอะไรหรอ
ไม่ได้แบบ
ถ้ากับว่ามีความกลัว ถ้ากับว่ามีจุดอ่อนสิแบบเนี้ย ใช่ไหมแกนี่แกก็ออกมานั่งข้างนอกนี่ เอาออกมานั่งคุย หรือว่าต้องเดินคุยกับลุง
ผมแค่อยากมองครับบรรยากาศของฟ้า
อ๋อจริงไหม เอายังไงต่ออะแกจัดการตัวเองยังไงอะหลังจากนี้
นั่นสินะ
<laughs>
จัดการ
เอายังไงต่ออะแกเกมก็ไม่ได้เล่นแล้วนี่ก็ไม่ได้ใช้แล้ว16เกม ค้างคาอยู่ในเซลล์สมอง เอายังไงต่อดีอะ อารมณ์เล่นก็ไม่มี
เราไม่นึกถึงไอ้เกม
เอาอารมณ์เล่นก็ไม่มีสิ่งที่แกเป็นอยู่อะแกเอาชนะลุงไม่ได้หรอก
นั่นสินะแล้วทำไมต้องเอาชนะครับ
แต่มันคือหนี้ที่แกต้องจ่ายไง เป็นข้อตกลงเรากันและกันไงคือแกต้องใช้หนี้ไง แต่แกกลับมีความกลัวมากขนาดเนี้ย
นี่นั่นลุงยัดเยียดมาเนี่ยไม่เกี่ยวหรอก
อ้าวก็แกก็ตกลงไปแล้วนี่ ก็ลุงบอกแล้วไงบอกว่าเออเนี่ยตังอ่ะลุงจะให้แกนะ แต่แกต้องมาชนะด้วยแต่ตอนนั้นแกก็ตกลงเป็นอย่างดีนี่ เออบางสิ่งบางอย่างก่อนแกจะได้ตังค์อ่ะคือลุงอ่ะต้องไปซักไซไล่ถามมานะเว้ยว่าเออเนี่ยรับด่านะรับด่าไหมจะเอาไหมที่แกได้ตังค์ก็จากลุงไม่ใช่หรอ
นั่นสิ
ลุงไม่ได้หักจากแกซะด้วยซ้ำอ่ะช่วงนั้นอ่ะ แกได้แกก็ได้ไปเต็มเต็มอ่ะลุงไม่ได้สนใจหรอกตังค์พวกนั้น เออแกอย่าลืมสิว่ามันเริ่มได้มายังไงอ่ะแล้วแกก็ตกลงอ่ะมันเป็นข้อตกลงแล้วไง สิ่งที่แกต้องเคลียร์แต่แกก็กลับเป็นแบบเนี้ยแต่ลุงว่าแกคงไม่มีสมาธิเล่นหรอกมั้งถ้าเป็นแบบนี้ เล่นไปก็ไอ้นี่อีกเล่นไปอองๆในเกมก็มันก็ไม่สนุกอีก แล้วแกเป็นอยู่แบบนี้มากี่วันแล้วเนี่ย
นั่นสิเป็นกี่วัน
เออเป็นมากี่วันแล้วเนี่ยเหมือนคนอะไรตายอยากกัน